เป็นไข่ไข่แดกพี่น้องเอ้ยจะสิกินอีหยังนะครับผม สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสู้กูสู้คนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาตำถั่วกินเด้อครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะครับก้อนออกไปขายย่างไปซิมาตำถั่วพี่น้อง ไข่กินพี่น้องเอ้ยไข่กินยังมาจักสิกินยังไม่จังสีซวงนะครับผมก็เลยจะพาพี่น้องมากินตำมะถั่วนะพี่น้องครับผมตำบักถั่วน้ำตาลใส่บัวหลายพี่น้องสูตรไข่เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะพี่น้องครับผมมาเริ่มตำมะถั่วเลยนะครับผม พี่น้องในยังกินแรงเนาะครับผมโอ้ย <laughs> กินเที่ยงนะพี่น้องโอ้ย อาผัวมัน ตำพริกก่อนนะพี่น้อง มันนี่สิพักมากินตำบักถั่วนะครับผม ไข่แดกพี่น้องจะสิ จะกินอย่างนี้สิช่วงนะ ตำมะถั่วใส่พริกประมาณเอ่อ สี่สิบเม็ดเอ้ยบ่หอดแบบสามสิบเม็ดสามสิบเม็ด เป็นไข่ไหมพี่น้องจะสิกินนี่อย่างนี้หนึ่งช่วง อากาศก็เปลี่ยนบ่อยนะครับ ตามพริกให้มันแหลกๆเอาถั่วลงมานี่ มันจะแสบอยู่ได้พี่น้อง มุมนี้จากมุมหน้าบ้านนะครับอันอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง เสียงรถกันหลายหลาย รถกันเรียนหลายหลายพี่น้อง เพื่อจะได้กินคอยว่าก็กล้ามขึ้นพอดีวะ เป็นไข่ไหมพี่น้องบ่ซ่วงเลยนี่เป็นบ่ซ่วงยังไงดอก ไม่สวงเลย โอ้ยปวดแขน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้หลานนะเด้อ ตำมะถั่วพริกประมาณสามสิบเม็ดเด้อพี่น้อง เฮ้ยบะสวง ใส่น้ำตาล น้ำตาลใส่แค่นี้พอ ชื่ออันนี้ผงนัวนะพี่น้อง หลายๆเลย ใส่หลายเสียบหลายนะครับ <laughs> น้ำปลาจ้าเบียร์ลงไป อุ้ยสวรรค์ถ้าพี่ข่อยดิ ถ้าพี่ข่อยนี่อมตะอีหลีพี่น้อง ปลาร้าหนึ่งทัพพีเลย นะครับผม มะนาว ใส่เปียงมาน้ำพี่น้อง ใส่บะหล่น
มันจะนา
มะนาวอยู่หน้าแล้วพี่น้อง มะนาวอยู่นานะครับผม ไข่ก็จะกินอย่างนี้ซวงโอ้ตายตายตาย แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย บักกอกเลยพี่น้อง ใส่บักกอกมันก็สิแซ่บแล้วพี่น้องมันก็สิฝาดฝาดน้อยๆเราก็สิออกแบบขมๆมันนะ บักกอกกันนะ กินดูดูได้ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือก็กินดูดูได้บักกอก <laughs> บ่เหตุการณ์บ้าน อืม ตามกินเองพี่น้องบ่ต้องใส่ถุงมือดอกนี่แหละมันนัวพี่น้อง ใส่มะกอกแล้วเรียบร้อยแล้ว ตามมานี่โคเลโคเล ภาษาลาวเรียกโคเลนะครับผม ภาษาไทยอื่นอย่างบุนี่บ่รู้
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันเออ ชิมแป๊บ ใส่มือนี่ละ อู้เป็นหวัดยังมา ได้ เพราะว่าสุดเลย พ่อพ่อบ่พ่อผงนัวพี่น้อง ใส่อีกหลายๆใส่หลายใส่หลายนัวหลายพี่น้อง เฮ้ยบ่สวงอีหลี เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพี่น้อง อืมอร่อยเลียสากนะครับอร่อยเลียสาก แซ่บเลียสากพี่น้อง อือ โอ้โห ป้าตัว ยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอ กระถินจ้า กระถินโรยเลย โรย นี่แหละเอาตำมาทั่วหรือตำมันเม็ดผักกระถินนี่ <laughs> แบบหลายแห้งเลยพี่น้อง มากินน้ำกันด้วยครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับต่อไปเราก็จะมาสแต็กนะครับผม <laughs> กินย่างเดี๋ยวพี่น้องใส่น้ำปลาลงไป อันนี้จะเป็นหนังไก่พี่น้องเห็นไหมครับผม หนังไก่กับแคบหมูนะครับ กินกับตำบักทั่วนี่สุดยอดเลยพี่น้องครับผมโอ้แขกก็ได้รับเชิญกันหลายพี่น้อง อืมแขกก็ได้รับเชิญแบบหลายครับผม มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันครับผม อือหือจะแสบอีหลีเด้ตำถั่วอันบ่เผ็ดแห้งพี่น้องมื้อนี้ขอประกาศตำเผ็ดนะครับผมย่านไปขายยำบ่ได้นะครับ <laughs> อันนี้เรากินข้าวก่อนไปขายยำนะครับ อันนี้น้องหลัดนะครับผมน้องหลัดน้องหลัดสลัด ไข่แตกมันพี่น้องจะสิกินอีหยังนะโอ้ย นี่ส่วน อือหือ ถ้าพี่เอ๋พี่น้อง แซ่บมากกว่ามันแซ่บไม่จะเป็นแบบว่า ฝาดฝาดสมๆไหมพี่น้อง อืม บูมมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคภูมิแพ้ไหมพี่น้องเขาเป็นภูมิแพ้เด้ อากาศเปลี่ยนบ่อยไม่ได้เลยพี่น้องถ้าอากาศเปลี่ยนบ่อยเนี่ยก็คือ ภูมิแพ้ขึ้นไหมพี่น้อง ภูมิแพ้กำเริบ ผักสลัดเด้อพี่น้อง แจ่มกำนาดปลาแดกมันนี่แซ่บบักคักเลย อือหือ เดี๋ยวว่างๆจะพาพี่น้องไปเล่นนาแล้วพี่น้องไปหาให้น่ากินอยู่หน้าเนาะ เดี๋ยวรอบ่าวเบียร์ก่อนครับผม พี่เบียร์เราไปขายไก่ทอด แล้วมาแล้วสิหอมเงินแสนกลับมาเด้อพี่น้อง ที่สุดพี่น้องไก่ทอดบ่าวเบียร์จังได้ก็เห็นเงินแสนพี่น้องเอ้ยขันไปขายหอดอยู่ราชภัฏสกลนครนั่นเพราะว่าไก่ทอดแล้วเสียบอีหลี เออแม่นเนาะกินทอดไก่ทอดไอเบียร์เนาะกินตำบักถั่วเนาะ กินตำบักถั่วแล้วกินทอดไก่ทอดไอเบียร์อีหลีเด้อ ทั่วสั่งให้เรามาส่งบนแล้ว <laughs> บ่ว่างดอกไอเบียร์ เป็นภูมิแพ้บูมก็เลยจะกินผักเยอะได้พี่น้อง ภูมิแพ้กำเริบไหมพี่น้อง อากาศเปลี่ยนดู มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเผ็ดอยู่ตัวละพี่น้อง เผ็ดอยู่ครับผม อันนี้ก็เรียกว่าสลัดแก้วป่ะ
สลัดออร์แกนิก
อืม สลัดออร์แกนิก แคบหมูครับผม
อืม ครับค่ะ
อือแข็งบ่
จุดก้อนแข็ง อื
วะ แข็งแห้งแค่หมูอ่ะ ตอนเที่ยงเราจะไม่กินข้าวนะครับพี่น้องมื้อนี้ขอบ่อยากหิวขอขอบ่หิวข้าวไหมพี่น้อง กินกินข้าวปุ้นแทนข้าวนะครับ วันนี้กินข้าวปุ้นแทนข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ยภูมิแพ้ไหม เป็นภูมิแพ้กินหยังกับบ่ได้พี่น้อง กินหยังบ่ลงไหมพี่น้องมันเป็นมันเป็นอื้อลืออื้อลือนะ อืม เป็นอื้อลืออื้อลือไหม เป็นภูมิแพ้นี่แบบ ทรมานอีหลีพี่น้องครับเวลาอาการมันมามันจะเป็นแบบว่า คันเนื้อคันตัวไหมพี่น้องเป็นไข้เนี่ยอย่างถ้าเป็นไข้มันหายนะพี่น้องถ้าเป็นภูมิแพ้มันบ่เศร้าเลยพี่น้อง เป็นไข้ก็ยังเศร้าได้พี่น้องภูมิแพ้เนี่ยบ่เศร้าได้ติดตัวไปตลอดนะครับผม เป็นน้ำกรรมพันธุ์พี่น้องเอ้ย ทรมานครับ แต่เราก็ต้องสู้นะครับผมสู้เหมือนเดิมพี่น้องไปขายยำได้เหมือนเดิมนะครับ ไปขายยำได้คือเก่าครับผม ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปนะครับ อ่ะบ่กิน เป็นปะ ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปพี่น้องเอ้ย
กาแฟมากินอิ่ม
เขาโรงพยาบาลจึงแบบป่วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่กันได้เขาโรงพยาบาลกับบ่กันได้นั่น สู้กันต่อไป ถ้าพอแต่แม่เขายังลำบากกว่านี้ มากินข้าวด้วยกันเด้อครับพี่น้องครับ อืมจะมุ่งเหรอ อืม เสียบ่ายสามเหรอพี่น้อง จะได้ออกไปขายยำ ว้าย ทั้งแสบทั้งเผ็ดพี่น้องมานี่สวงอยู่ เสร็จแล้วก็จะกินยาแก้แพ้ได้พี่น้อง อืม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  ตำมะถั่วใส่ผักกระถินใส่เม็ดกระถินนะครับ อื้อหือ ถ้าไม่หมดแล้วก็เอาไว้กินตอนเย็นนะครับ แช่ตู้เย็นไว้กินได้อีกพี่น้อง โอ้ยเผ็ด ซ้ำนี่กับเผ็ด อือหือ แค่หมูนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องครับรักษาสุขภาพน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ สลัดกับตำมะถั่วเนี่ยแบบมันเข้ากันอีหลีพี่น้อง อือหือ อืม สับพี่น้อง ว้าย กินน้ำก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทสักก่อนเด้อพี่น้องครับคือสิบ่เบิดดอก กินน้ำก่อนจังสิกลับมากินต่อนะครับผมเอาไว้สนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บูมด้วยเด้อพี่น้องครับผม โอ้ยเผ็ด กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อน ให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขหลายๆได้พี่น้องเด้อครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับผม โอ้ยเผ็ดขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ